สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ labhoon Podcast นะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับ ผมก็จะหยิบหนังสือมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งผมว่าดีมากนะครับ ใช้กับชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ใช้กับชีวิตการลงทุนได้นะครับ ผมขอตั้งชื่อเหมือนว่า หนึ่ง นาทีมีผลทั้งชาตินะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ หนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างดัง แล้วก็อยู่ในกระแสค่อนข้างดีด้วยนะครับ แล้วก็เคยติดนะครับ หนังสือยอดฮิตนะครับ ใน Wall Street Journal ในปี สองพันสิบแปด มาแล้วด้วย ถูกแปลกว่า สามสิบ ภาษาทั่วโลกนะครับ หนังสือเล่มนี้ถ้าชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ ชื่อว่า Atomic Habits นั่นเองนะครับ ของคุณเจมส์เคลียร์นะครับ นะ ซึ่งแกก็ใช้ประสบการณ์ชีวิตของแกเนี่ยนะครับ มาเขียนนั่นเองนะครับ แล้วเขียนได้ค่อนข้างดีนะครับ มีหลายคนชอบมากนะครับ นะ นะครับ ส่วนตัวเองผมเองก็ชอบด้วยนะครับ เพราะว่ามันเอามาใช้ในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนได้นะครับ จริงๆว่าไม่ใช่เรื่องกลยุทธ์หรอก มันเป็นผมจัดอยู่ในหมวดของจิตวิทยาการลงทุนนะฮะ เป็นลักษณะนั้นนะครับ โอเค ก็หนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าให้ผมพูดแบบคร่าวๆรวบรวมนะครับ ก่อนที่จะเราจะไปลงลึกกันนะครับ มันเป็นหนังสือที่พูดถึงการสร้างนิสัยนะครับ การสร้างนิสัยเนี่ย ถ้ามันเป็นนิสัยใหม่ๆเนี่ย คุณลองนึกภาพดูว่ามันยากแค่ไหนนะครับ ส่วนมากแล้ว แบบร้อยละ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มักจะ ไม่ประสบความสำเร็จในการจะสร้างนิสัย โดยเฉพาะนิสัยดีนะครับ นิสัยไม่ดีเนี่ยมันสร้างง่ายมากนะครับ อย่างเช่นการแบบ เอ่อ กินนะครับ แล้วทำให้คุณอ้วนอะไรเงี้ยนะครับ มันสร้างง่ายเห็นผลไวนะครับ แต่การสร้างนิสัยดีเนี่ยมันยากมากนะครับ นะ เอ่อ คุณเจมส์เคลียร์เนี่ย แกก็ได้ออกกฎมาทั้งหมด สี่ กฎด้วยกันนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในการสร้างนิสัยดี อืม นะครับ อ่า ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ เพราะทั้งสี่หัวข้อเนี่ยมันตรงใจผมมาก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเคยทำมาในอดีต โดยที่ไม่ได้รวบรวมแบบคุณเจมส์เคลียร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนนะครับ นะ ยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เอ่อ ที่คนเราเนี่ยมักจะประสบความล้มเหลวนะครับ อย่างเช่นง่ายๆเลยครับ อย่างคุณออกกำลังกายเนี่ยนะครับ เอ่อ สามสิบ นาทีนะครับ ผ่านไปหนึ่งวีคเนี่ย คุณลองไปชั่งน้ำหนักดู มันไม่ลดนะครับ มันต้องใช้ระยะเวลามากกว่านั้น ต้องเป็นเดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนก็ว่ากันไปนะครับนะเช่นกันเหมือนคุณเก็บเงินนะครับ เก็บเงินร้อยบาทนะครับ ผ่านไปวีคเดียวมันได้แค่สี่ร้อยนะครับ มันเห็นผลน้อยมากถูกไหมนะครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ หรือเอาเงินตรงที่เก็บนั้นสามารถไปลงทุนเพิ่มต่อได้เนี่ย มันทำให้เกิดการทบต้น อ่า เป็นลักษณะนั้นเนาะนะครับ คุณจะได้เห็นภาพนะครับ จาก สี่ร้อย นะครับ บวกเก็บสะสมมาอีกเดือนหนึ่งคุณได้เป็น แปดร้อย แต่ แปดร้อย คุณสามารถเอาไปลงทุนให้ออกดอกผล ออกผลได้อีกนะครับ มันกลายเป็นทบต้นไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ คืออยากเขาสอนให้คุณอะไรครับ ให้เข้าใจก่อนว่าพฤติกรรมนะครับ มนุษย์นะครับ หรือบนโลกนี้นะครับ มันมักจะ เอ่อ ต้องการเขาเรียกว่าระยะเวลาในการสะสมพลังนะครับนะ คุณอาจจะเคยเห็นแบบ เฮ้ย เพื่อนเราคนนี้ทำไมมันอยู่ดีๆ เราไม่เจอมันมาสักระยะหนึ่งนะครับ มันเก่งขึ้นมาแบบ แบบชัดเจนเลยนะครับนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ คุณไม่ได้อยู่กับเขาทุกวันเนี่ย คุณไม่เห็นหรอกครับว่าเขาทำอะไรนะครับ อย่างเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ย เฮ้ย ผมจำได้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นนักกีฬาเนี่ยนะครับ แต่พอผ่านมาสักประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย ก็คือไปออกกำลังกายด้วยกันใช่ไหมครับ ก็คือแบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมมันดู ดูแบบปราดเปรียวมากเลย แล้วก็ดูดี ดูแบบ เออ เล่นได้เก่งอะไรเงี้ยครับ เนี่ยฮะ คือก็ไปถามเขาเนาะ เขาก็บอกว่า เฮ้ย เขา เขาเล่นทุกวันนะ เขาออกกำลังกายทุกวันเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือการสะสมขึ้นมา มันไม่ใช่แบบว่าเขา เขาฝึกแค่หนึ่งวีคแล้ว แล้วสามารถแบบพุ่งปรี๊ดขึ้นมาได้เลย ก็คือเป็นไปได้ยากมากนะครับ เช่นกันครับ เหมือนเรื่องของการลงทุนก็เหมือนกันนะครับ มันไม่มีใครหรอกนะครับว่าคุณ คุณโยนหนังสือให้เขานะครับนะ แล้วเขาไปอ่านประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วเขาสามารถลงทุนในตลาดหุ้นแล้วได้กำไรแบบเยอะๆ และยั่งยืน ไม่มีครับ ไม่มีทางนะครับ ถ้าทำได้อาจจะได้กำไรแค่แบบชั่วคราว แล้วก็ต่อมาก็ขาดทุน มันเป็นลักษณะนั้นอย่างแน่นอนนะครับ ผมฟันธงได้เลยนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ คือเนี่ยคือสิ่งที่ว่า เอ่อ เขาอยาก คุณเจมส์เนี่ยเขาอยากจะให้พวกเราเข้าใจนะครับว่า เฮ้ย นิสัยคนเรา พฤติกรรมคนเรามันจะเป็นแบบนั้นนะ นะครับ แล้วการที่จะสร้างให้มันประสบความสำเร็จ สร้างนิสัยให้มันประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันจะต้องใช้เวลา แต่อีตรงนี้แหละนะครับ มันจะมีอุปสรรคมากมายที่ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ถึงฝันสักทีหนึ่งนะครับ นะ แต่เขาก็จะมีกฎอยู่สี่ข้อที่จะทำให้มันถึงฝันได้ อ่ะ เราไปฟังกันนะครับ ผมลงดีเทลไปเลยนะครับ คือกฎสี่ข้อนะครับที่เขาบอกมานะครับว่าสำคัญมากนะครับนะที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ หนึ่งเลยกฎข้อแรกนะครับ การสร้างนิสัยนั้นนะครับมันต้องชัดเจน อืมนะครับ ชัดเจนคือยังไงคืออย่างเช่น คุณจะต้องทำให้มันชัดเจนให้ให้มันเห็นเห็นง่ายๆเนาะนะครับนะเขาอธิบายอย่างนี้อย่างเช่นเขายกตัวอย่างเอาให้มันง่ายแล้วกันนะครับคืออย่างเช่นคุณอยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณตั้งเป้าอยากจะฝึกนิสัยให้ฉันเนี่ย วิ่งทุกวันนะครับได้ออกกำลังกายทุกวันเพราะฉะนั้น คุณทำไงครับ คุณก็ต้อง เอาอุปกรณ์รองเท้าวิ่งเสื้อผ้าวิ่งเนี่ยไปอยู่ใน พื้นที่ที่คุณเนี่ยใช้ชีวิตประจำวัน คุณจะได้เห็นแล้วคุณก็จะได้หยิบจับมันแล้วคุณก็ไปวิ่งซะอ่าเป็นลักษณะนั้นนะครับนักลงทุนก็เหมือนกันคุณจำเป็นจะต้อง อ่าสมมุติคุณบอกว่าคุณตั้งเป้าอยากจะอ่านหนังสือนะครับเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยหนึ่งบทต่อวันนะครับ คุณก็ต้องเอาหนังสือที่คุณต้องอ่านเนี่ยไปวางในที่ที่ที่คุณ เอ่อเจอมันบ่อยๆนะครับอย่างเช่น ห้องหนังสือห้องทำงานนะครับนะหรือติดกระเป๋าไปเป็นประจำนะครับไปอยู่นอกบ้านไปร้านกาแฟคุณก็ได้หยิบขึ้นมาอ่านหนังสือนี่นี่คือนี่คือกฎข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณอยากจะสร้างนิสัย นะครับรักการอ่านหรืออยากจะลงทุนให้มันเก่งเนี่ยคุณต้องทำข้อแรกให้ได้ก่อนนะครับ โดยทั้งสี่หัวข้อคุณต้องทำให้มันต่อเนื่องนะครับนะทำต่อเนื่องทั้งสี่หัวข้อนะครับทำแยกข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะครับ โอเคมาดูข้อที่สองกันนะครับ กฎข้อที่สองบอกว่าอะไรมันต้องดึงดูดนะครับ อืม หมายความว่ายังไงครับ คือเขาอธิบายว่า สังคมนะครับหรือสิ่งแวดล้อมที่ คุณควรจะต้องทำหรือคุณควรจะต้องสร้างเนี่ยนะครับเพื่อให้ นิสัยเนี่ยมันเกิดให้ได้ อ่าตั้งเป้าเลยนะครับตั้งเป้าเลยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับคุณบอกว่าเอ่อคุณอยากจะลดความอ้วน แต่คุณ อยู่กับสังคมที่ แบบเพื่อนๆมีแต่คนอ้วน คุณก็มักจะอ้วนไปด้วยแน่นอนเพราะว่าเขาจะชวนคุณกินนะครับนะเป็นลักษณะนั้นนะครับมันเป็นกฎหมู่คือมันเป็นแบบพฤติกรรมหมู่ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ คุณบอกว่าคุณอยากจะเก่งเรื่องของการลงทุนแต่คุณก็ ไม่ได้ไปอยู่กับคนที่เก่งๆไม่ได้ไปอยู่หรือไม่ได้ไปฟังแบบ คนที่เขาพูดเกี่ยวกับการลงทุนเก่งๆนะครับคุณไปนั่งดู YouTube ใน บันเทิงต่างๆนะครับคุณไม่ได้แบบเสพ สื่อพวกที่เป็นประโยชน์เลยอย่างนั้นนะครับมันไม่มีทางที่จะทำให้คุณ เก่งขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆตอนนั้นเนี่ยตัวอย่างผมเนี่ยคือง่ายมากเลยนะครับ คือผมเนี่ยก็จะจัดห้องทำงานเนาะให้มีแบบเออ ห้องทำงานเนี่ยต้องน่าทำงานน่าวิเคราะห์หุ้นนะครับผมก็จะ ติดชาร์ตต่างๆนะครับ มีหนังสือเกี่ยวเรื่องของการลงทุนวางอะไรแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ดู YouTube ก็ดูดูเรื่องเกี่ยวกับการลงทุน ซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตผมเนี่ยคือผมดู เนื้อหาเกี่ยวกับการลงทุนซะส่วนใหญ่นะครับบันเทิงเนี่ยผมถ้าถามผมนะผม ชื่อชื่อดาราเนี่ยผมไม่รู้จักเลยนะครับไม่ต้องมาถามนะครับเนี่ยคือผมชีวิตผมมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเออมันก็เลยทำให้เราแบบเออเก่งขึ้นมาได้นะเกี่ยวกับข้องกับการลงทุนเนาะนะครับนะอันนี้คือตัวอย่างมันต้องสร้างมีมีแรงดึงดูดมากกว่าเป็นเป็นลักษณะนั้นคุณอาจจะจัดเอ่อมุมนึงแบบเอ่อ หรือไปร้านกาแฟแล้วมันมีอารมณ์ที่จะได้อ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับคุณก็ไปครับนะครับมันจะช่วยคุณได้นะครับ อืม กฎข้อที่สามนะครับก็คือมันจะต้องง่าย นะครับมันจะต้องง่ายนะครับเอ่อ คือยังไงมันคืออ่ะถ้าเปรียบเทียบนะครับระหว่างคุณเนี่ย หยิบมือถือมาดู Facebook กับหยิบหนังสือมาอ่าน คุณว่าคุณจะหยิบอะไรก่อนผมว่าร้อยทั้งร้อยก็คงหยิบ มือถือมาดู Facebook ถูกไหมครับนะเนี่ยครับคุณถ้าคุณอยากจะอ่านหนังสือ คุณอาจจะต้องทำให้มันเฮ้ยมันมันง่ายนะนะครับเอ่ออย่างเช่น ผมนะตอนนั้นเนี่ยผมก็แบบเฮ้ย ผมถ่ายรูปลงมือถือเลยนะครับอย่างเช่นมีมีอยู่เรโชที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์งบการเงินอะเนาะแล้วผมแบบไม่เข้าใจหรือแบบเอ่อผมอยากจะแบบ เอ่อเข้าใจมันนะครับผมก็ถ่ายเก็บไว้พอพอเวลาที่ผมว่างเวลาที่ผมไปนั่งร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับผมว่างผมก็อ่ะเปิดหนังสือมาเอ้ยเจอเจอรูปนี้ขึ้นมาก็เออนั่งดูมันอะไรเงี้ยครับเห็นไหมมันง่ายแทนที่เราจะพกหนังสือเล่มนึงไปนะครับเราก็ถ่ายรูปเอาอย่างเงี้ยครับอันนี้คือคือเอ่อตัวอย่างส่วนตัวนะครับตัวอย่างที่ผมใช้ในอดีตอะไรเงี้ยครับ เอ่ออย่างในหนังสือเล่มนี้เขายกตัวอย่างว่าอย่างถ้าคุณเนี่ยอยากจะเลิกบุหรี่เนี่ยคุณก็อาจจะแบบทิ้งไฟแช็กให้หมดเลยนะครับ การที่คนเราจะสูบบุหรี่ได้คุณต้องอะไรครับ <laughs> ต้องเดินไป ร้านสะดวกซื้อนะครับไปเซเว่นนะครับไปมินิมาร์ทเพื่อจะหาซื้อไฟแช็กเพื่อจะมาสูบบุหรี่เมื่อคนเราเนี่ยพอทำอะไรที่มันแบบยากมันก็จะเลิกทำแล้วก็ล้มเลิกกันไปเอง อ่า นี่คือข้อที่สามนะครับ มาดูข้อที่สี่กันนะครับนั่นก็คือเรื่องของความพึงพอใจนะฮะอันนี้ประเด็นสำคัญเลยนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ย เมื่อทำไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่เห็นผล มักจะล้มเหลวมักจะล้มเลิกกันไปนะครับ แล้ว ที่เราคุยกัน ก่อนหน้านี้นะครับ บอกแล้วนะครับว่าการที่คุณจะสร้างนิสัยดีนะครับ มันจะต้องใช้เวลา แล้วระยะสั้นมันมองไม่เห็นผลอย่างแน่นอน ถูกไหมนะครับ แต่ข้อสี่เนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะมนุษย์เป็นอย่างนั้นนะครับ มนุษย์เป็นอย่างนั้นต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องสร้าง แรงจูงใจ เออเขาเรียกว่าอะไร สร้างรางวัลอย่างนี้ดีกว่า สร้างรางวัลขึ้นมา สร้าง เอ่อ ให้มันเห็นผลขึ้นมา แทนที่จะให้มันเห็นผลตามธรรมชาติเนาะ เราสร้างมันขึ้นมาสินะครับ เขายกตัวอย่างอย่างเช่นการจด record นะครับ คุณวิ่งไปเนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันใช่ไหมนะครับ คุณวิ่งไปให้มันแจ้งเตือน ให้มัน tracking ให้อย่างเงี้ยครับ แล้วคุณก็ไปโพสต์ลง Facebook มันก็ทำให้คุณเกิดแรงกระตุ้นได้ เป็นผมผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ผมก็เคยแบบเออวิ่งแล้วก็ <laughs> โพสต์ลง Facebook เพื่อนๆก็มาแบบเอ่อแบบเอ้ยโอ้โหฟิตว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ ก็ดี ซึ่งถือว่าได้ผลไหมได้ผลนะครับ ถ้าเรื่องของการใช้เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ย จด tracking record ไม่ว่าจะเป็นการเทรดหุ้นก็ตาม หรือเรื่องของการอ่านหนังสือก็ตามนะครับ หรือการศึกษาหุ้นก็ตามนะครับ คุณลอง tracking record ดูนะครับ อย่างเช่น เฮ้ย ผมอยากจะเก่งเรื่อง เทคนิคอลเนี่ย ผมจะเรียนรู้หรืออ่านหนังสือกับเรื่องของเทคนิคอลเนี่ย วันละบทนะครับ คุณก็แท็กให้ คือจดบันทึกขึ้นมานะครับ ว่า เออ โห เราอ่านมาวีคนึงเนี่ย โห เราได้อะไรตั้งเยอะนะ เห็นไหม เราสรุปรวมออกมาเนี่ย โห เรารู้จักเอ่อ ฟิโบนัชชีแล้ว เรารู้จักเวฟแล้ว เห็นไหม เราก็รู้สึกว่าเก่ง เราเก่งขึ้น เรามองภาพออกมากขึ้นนะครับ เนี่ย คือให้มันเห็นผลได้อย่างชัดเจนนะครับ หรือเรื่องของการ tracking record เกี่ยวข้องกับกำไรขาดทุนเนี่ยครับ คือคุณแบบ คุณอย่าไปหลง หลงอารมณ์ไปกับกำไรนะ อย่างบางคนเนี่ย คือกำไรวันหนึ่ง สมมุติแสนหนึ่ง พรุ่งนี้เขาอาจจะขาดทุนอีกแสนหนึ่งก็ได้นะครับ คุณจำเป็นจะต้องแบบ เอ่อกำไร กำไรให้ได้ต่อเนื่อง เพราะว่าคนเราอะนิสัยของนักลงทุนอะผมเข้าใจดีว่า คือ คือคุณเห็นกำไรแค่วันเดียว แล้วคุณก็ว้าวแล้ว มันไม่ใช่ครับ คือมันต้อง มีความต่อเนื่องนะครับ ระบบการลงทุนที่ดี คุณต้องกำไรต่อเนื่อง ขาดทุนให้น้อย กำไรให้มากกว่า แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าใครไม่เคยที่จะ record tracking record การการลงทุนเนี่ย ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นะ อันนี้คือ ข้อที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปรวมทั้งสี่หัวข้อแล้วเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องทำทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ ไม่สามารถทำได้ข้อใดข้อหนึ่ง แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะนะครับ นะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ มันมีหนังสือ เอ่อ ประเด็นอีกนิดนึงนะครับ ที่ผมคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างดีเลยนะครับนะ มันชื่อว่า habit เอ่อ stacking นะครับ มันคืออะไร มันคือเหมือนกับว่าคุณเนี่ย มีนิสัยดีๆอยู่แล้วอยู่ในตัวใช่ไหม คุณอยากจะสร้างนิสัยดีต่อเนี่ย คุณก็นี่คุณอยากจะสร้างนิสัยดีอันนึงนะครับ คุณเอามันมาต่อกัน อืม อย่างเช่นคุณบอกว่า เฮ้ย ปกติเนี่ย เอ่อ ผมชอบดื่มกาแฟนะครับ คุณอยาก แต่คุณก็มีนิสัยอีกอย่างหนึ่งที่คุณยังทำไม่ได้คือ ฉันอยากจะอ่านหนังสือด้านการลงทุนแต่ยังทำไม่ได้เลย คุณจับมันมัดรวมกันเลยครับ คุณอ่านมันไปด้วยพร้อมกับการดื่มกาแฟไปด้วย มันจะทำให้คุณเนี่ย เออ ประสบความสำเร็จในการทำนิสัยใหม่เพิ่มขึ้นมา แล้วถ้าคุณทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะติดตัวพอกพูนคุณขึ้นไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้คือสิ่งที่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ และผมคิดว่า เฮ้ย มัน มันใช้ได้เลยเนี่ย เทคนิคเนี้ยนะครับ อืม โอเค ก็อันนี้คือโครงสร้างของหนังสือเล่มนี้ สามร้อย กว่าหน้านะครับ ก็ลองไปหาอ่านดูได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่า เออ ส่วนตัวคิดว่า เออ ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้กับ เอ่อ การลงทุนได้อย่างดีด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมก็ขอว่า เอ่อ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับนักลงทุนมือใหม่นะครับ ที่ยังอยากจะแบบ คือยัง อยากจะเก่งไวๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือต้องเข้าใจด้วยนะครับ ว่ามันต้องใช้เวลา แล้วการที่ใช้เวลาเนี่ยมันจะยากนะครับ อย่างที่หนังสือเล่มนี้กล่าวไว้ คุณลองใช้เทคนิคทั้งสี่หัวข้อนี้ ผมคิดว่า ไม่ ไม่ ไม่ยากเกินไปนะครับ นะครับ นะ โอเค ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ ก็ขอให้ เอ่อ เพื่อนๆประสบความสำเร็จกับการลงทุนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ